เออเลย
ต่อกรองอากาศด้วยนะ
ครับผม
โอ้ลืมให้ซื้อโซนิกมาด้วยเมื่อกี้
โอ้ผมว่าจะเอาอยู่แต่พี่จ๋าไม่สั่งผมก็เลยกลัวผมโดนด่า
เอาซื้อมาเลยกลอนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อด้วยอันนี้นานไหมอีกครึ่งชั่วโมงเสร็จไหม
โอ้เสร็จครับ
เออเอาเสร็จก่อนเดี๋ยวเราทำกันนั้นเดี๋ยวไปเอาอะไรกัน ไม่ใส่นี่จบก่อน ใส่น้ำไป
โอเคครับผม
เปลี่ยนท่อน้ำกว่านี้ทะเบียนรถอะไร เจ็ดสี่สี่สามครับ
น่าจะสี่สี่หกครับ
คันนี้คิดค่าแรงแพงมากครับเจ้าของรถมาไกล ลูกค้าใหม่ด้วยไม่เคยเข้าอู่ ต้องเอาแพงๆหน่อยใส่เข้าไปช่าง เปลี่ยนท่อน้ำดีแล้วไม่น็อกครับ โอ้มาน้ำเปลี่ยนมาใหม่เอี่ยม ไหนรั่วตรงไหน
โอ้นี่ครับ
นี่บอก
เตาสองตัว
โอ้จุกน้ำนะมองเห็นไหมนี่จุกน้ำนะ ดีแล้วไม่พังอ่ะนี่ โอ้แค่จุกน้ำสองตัวเองแพงด้วยนะจุกน้ำอ่ะไอ้ท่อนี่ดีไหมเออ ทีหลังดูท่อนี่ด้วยถ้ามันดีเปลี่ยนถ้าไม่ดีเปลี่ยนทิ้งแม่งเลย
ครับ
มันดีอยู่พอได้อยู่ ทีหลังถ้าไม่ดีเปลี่ยนทิ้งตัวหนึ่งตัวนี้นะ
ครับผม
เนี่ยดูเลยมันชนนี่นะจุดชนช่างมัน ทีหลังถ้าไม่ดีเปลี่ยนทิ้งตัวนึงเออช่างมันนี่เอาแค่นี้แหละพอละ
พี่จ๋าเราเราเติมเพิ่มเลยได้ไหม
ใส่ไป ฮะ
น้ำมันหายไปเยอะนะเติมเลยได้ไหม
ไม่ทิ้งไปเลยถ่ายทิ้งได้ไหม
ได้
อืมมีถ่ายทิ้งแล้วเติมน้ำใหม่เลยครับได้เปลี่ยนน้ำยามาน้ำให้แกเลยไปเลยอืม ขายหมดเลยครับไม่ต้องสนใจนั่นแหละ